คดีแตงโมยังเป็นอุบัติเหตุหรือเป็นฆาตกรรมอันนี้ผมไม่ทราบ นะครับนะเราไม่ใช่พวกอะไรเขาเรียกอะไร เอ่อเอางี้แล้วกันว่าคดีแตงโมเนี่ยผมเชื่อศาลแล้วกัน เชื่อตำรวจเชื่ออัยการเชื่อศาลถ้าศาลตัดสินยังไงก็ตามนั้น ส่วน นะการรื้อคดีการดำเนินคดีอะไรของคุณอัจฉริยะก็เป็นเรื่องของอัจฉริยะ เมื่อวานก็คุยกันตั้งนานเกือบ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก็ในฐานะเพื่อนฝูงกันก็คุยกันเรื่องคดีแตงโมแล้วก็เรื่องอื่นๆเยอะแยะมากมายเรื่อง อดีตสสเต้นะอดีตสสสสกายอะไรต่างๆอัจฉริยะก็เล่าให้ฟังหลายๆเรื่อง คืออย่างนี้คดีแตงโมเนี่ย นะจริงๆก็ไม่อยากจะพูดหรอกก็เอาเป็นว่าสิบสาม สิบสามกุมภาเนี่ยนัดสุดท้ายแล้วก็สืบพยานจำเลยที่สี่แล้วก็จบ รอฟังการตัดสินศาลตัดสินยังไงก็ตามนั้น คืออย่าลืมว่าผมเป็นนักกฎหมายทนายความ และเป็นทนายความผู้มีส่วนได้เสียในคดีเป็นทนายความผู้เสียหายก็ต้องเคารพในต้องเชื่อในตำรวจเชื่ออัยการเชื่อศาล เพราะมันเป็นเขาเรียกกระบวนยุติธรรมหลัก นะเราเรียนจบกฎหมายมาเราต้องเชื่อตามนั้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูเราศาลตัดสินยังไงก็ตามนั้นอ่ะแพ้ก็อุทธรณ์ชนะก็ แฮปปี้ นะครับผมก็เรียนคุณแม่แล้วว่าคดีของเราเนี่ยมันอยู่ในชั้นศาลศาลจังหวัดนนทบุรี แพ้ชนะก็แล้วแต่ดุลพินิจของศาล นะครับแค่นั้น ส่วนกรณีคุณอัจฉริยะเขาจะไปแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจใครต่อใครมีจะมีผู้เสียหายเป็นร้อยอันนั้นเป็นเรื่องของคุณอัจฉริยะ ซึ่งผมไม่ก้าวล่วงและไม่มีความเห็น นะครับเพราะมีความเห็นไปก็ทัวร์ลงนะครับเพราะฉะนั้น นะครับคดีคุณอัจฉริยะนะจะมีพยานหลักฐานเอาผิดใครได้หรือไม่ ต้องให้คุณอัจฉริยะพูดเอง นะเราจะไม่ไปก้าวล่วงเขาเพราะเราไม่ได้มีส่วนรู้เห็นอะไรอย่างมากก็อัจฉริยะก็มาเล่าให้ฟังว่าเอ่อความคืบหน้าเป็นแบบนั้นแบบนี้อันนั้นก็เป็นเรื่องของคุณอัจฉริยะ ซึ่งเขาต้องรับผิดชอบของเขาเองในการไปเริ่มเปิดคดีอะไรต่างๆนะ บางคนถามว่ามือถือมือถือแตงโม นะครับมือถือแตงโมที่ได้มาจากบางแจ็ค มีประโยชน์ในการสืบสวนสอบสวนไหม นะครับถามตรงๆใช่ไหมมี นะครับนะเพราะว่าข้อมูลต่างๆในโทรศัพท์แตงโมอะไรต่างๆมันอยู่ในสำนวนหมดแล้วตำรวจก็ดูดไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นการที่ คุณอัจฉริยะได้ นะครับโทรศัพท์มือถือแตงโมมามันก็เท่ากับว่าได้รู้ข้อมูลในโทรศัพท์มือถือก่อนเกิดเหตุขณะเกิดเหตุหลังเกิดเหตุมันเกิดอะไรขึ้นถามว่ามี ประโยชน์ในการสืบสวนของ พนักงานสอบสวน ดี เอส ไอ มีครับ นะครับส่วนที่ว่าหลังจากนั้น ดี เอส ไอ จะเอาไปขยายผล จนสามารถแจ้งข้อหา เจ้าที่ตำรวจหรือใครได้หรือไม่อันนี้ก็แล้วแต่ความรู้ความสามารถประสบการณ์ของ ดี เอส ไอ ซึ่งเราติดตามกันต่อไปนะครับจุกรูนะฮะเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์เดย์ด้วย ก็ว่ากันต่อไป นะครับผมอยากจะกราบเรียนนะครับว่าในโซเชียลเนี่ย นะครับเวลาเราเห็นต่างเราไม่ต้องไปด่าเขาครับเราบอกเราเป็นคนดี นะครับเราบอกเราเป็นคนดีนะ นะครับคนดีก็คือว่าเราเห็นด้วยกับคุณอัจฉริยะก็ตามนั้นแต่ถ้าเกิดมีบางคนเขาอาจจะไม่ได้เห็นด้วยคุณอัจฉริยะอย่าไปด่าเขาครับคนดีจะไม่ไปด่าคนอื่นครับ อย่าไปผูกขาดความถูกต้อง นะครับอย่าไปผูกขาดความถูกต้องเราเชื่อ ดี เอส ไอ เราเชื่อคุณอัจฉริยะ เราก็เห็นดีเห็นงามกันไปตามนั้นสนับสนุนในการทำงานเขาแต่เราไม่ต้องไปผูกขาดความถูกต้อง พอใครเขาไม่เห็นด้วยก็บอกเขาแทงสวนบ้างละ บอกเขาสวนกระแสบ้างละบอกเขาเป็นคนไม่ดีบ้างละอันเนี้ยอย่าไปผูกขาดความถูกต้อง นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยความเห็นของคนความเห็นทางกฎหมายความเห็น เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นเนี่ยรัฐธรรมนูญบอกว่าทุกคนมีอิสระ เราไม่จำเป็นต้องเห็นเหมือนกันหรอกนะบางคนชอบพรรคเพื่อไทยบางคนชอบพรรคประชาชนมันเห็นไม่เหมือนกันเรื่องเดียวกันยังเห็นต่างกันเลย อ่าบางคนบอกรัฐบาลตัดไฟเนี่ยเร็วแล้ว ฝ่ายค้านบอกช้าจังเลยกลัวอะไรอยู่เห็นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความเคารพเนี่ยผมขออนุญาตยกมือไหว้ในโซเชียลนะ ใครเห็นด้วยกับ คุณอัจฉริยะ ก็สนับสนุนการทำงานแต่อย่าไปด่าทอคนอื่นครับไปด่าทอตำรวจด่าทออัยการด่าทออะไรนะไม่ต้องไปด่าทอใคร ประเทศเราปกครองในระบอบประชาธิปไตยมันมีทั้งคนชอบไม่ชอบเรื่องเดียวกันเห็นต่างกัน นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ด้วยความเคารพหลายๆคนนะ นะไม่ใช่ว่า อพอใครเห็นต่างกับคุณอัจฉริยะก็ไปไง ไปด่าทอเขาอย่าผูกขาดความถูกต้องครับ ใครเห็นต่างเลี้ยวหมด นะครับนะ นะครับนะท่านไม่ใช่พระเจ้า จะผูกขาดความถูกต้องอันนี้ฝากไว้นะครับผมเองก็ไม่ได้เห็นดีเห็นงามอะไรกับใครทั้งนั้นแหละแต่ว่าเราก็ อย่าไปด่าทอเขาก็ ไม่ชอบเขาก็ผ่านผ่านไปเราก็เอาเฉพาะที่เราชอบเราเชียร์อัจฉริยะก็เชียร์ไป นะผมเองกับอัจฉริยะเป็นเพื่อนกันนะ หลายๆคนไม่รู้บางทีนะเขาอาจจะให้สัมภาษณ์แซะผมบ้างอะไรต่างเรายังคงเป็นเพื่อนกันผมเป็นเพื่อนอัจฉริยะมานานแล้ว แล้วสมัยก่อนเป็นเพื่อนสนิทมานั่งไลฟ์สดด้วยกันเนี่ยไปถามก็ดูเนี่ย นะ YouTube เนี่ยที่เขาเริ่มต้นมามาจากใครมาจากผมนี่แหละ ตอนที่เขาโดนปิด Facebook เนี่ยเหลือใครก็เหลือพี่เดนี่แหละ เป็นคนที่ร่วมกันทำ YouTube ช่องของอ่าโคนันมงไทยไปถามก็ดูจริงไหม นะครับทุกวันนี้ผมก็ยังเป็นเพื่อนอาจจะไม่ได้มีเรื่องอะไรบาดหมางกันนะ บางคนก็เสี้ยมให้ผมไปทะเลาะกับอัจฉริยะบ้างอะไรบ้างไม่มี นะไปถามอัจฉริยะดูผมกับพี่เดเนี่ยไม่มีเลย เป็นเพื่อนกันแต่ความคิดเห็น คดีแตงโมอาจจะต่างกันไม่ใช่เรื่องแปลก นะศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ยังเห็นต่างกันเลย ตำรวจอัยการศาลยังต่างกันเลยทนายความโจทก์ทนายความจำเลยยังเห็นต่างกันเลยดังนั้น อย่าผูกขาดความถูกต้อง ผูกขาดความถูกต้องคนเดียวเหมือนบางคนนักการเมืองบอกผูกขาดความรักชาติ ไม่มีใครรักชาติเท่าผมหรอกอืมนะครับอย่างเงี้ยแบบนี้ก็มีนะคือ อย่าไปผูกขาดความรักชาติอย่าไปผูกขาดความถูกต้องใครเห็นต่างกับเราไม่ได้เลวหมดคนพวกนี้เกณฑ์เป็นพวกที่ไม่ดีอ่าอะไรต่างๆอันนี้ก็อยากจะฝากนะครับอ่านะครับนะนะครับก็ ชัดเจนนะครับอืม นะฮะ พี่เดชาคดีแตงโมได้ข่าวว่ามีข้อมูลโทรศัพท์มีข้อมูลใหม่ๆจริงไหมครับคืออย่างนี้ ผมไม่บอกแล้วกันว่ามีใหม่หรือเปล่าเอาเป็นว่าข้อมูลเนี่ยในโทรศัพท์มือถือแตงโมตำรวจเขาดูดไปหมดมันอยู่ในสำนวนหมดแค่นั้นนะ นะครับนะก็ไปคิดเอาเองแล้วกัน นะนะผมอยากจะจัดรายการแบบหนังฝรั่ง นะเข้ามากดกดแชร์ด้วยอยากจัดรายการแบบหนังฝรั่ง นะไม่อยากสรุปว่าใครผิดใครถูกใครใหม่ใครเก่าอ่าอะไรต่างจัดรายการแบบหนังฝรั่งเคยดู Netflix ไหมหนังฝรั่งอ่ะ พอจบแล้วเรายังไม่รู้เลยพระเอกผิดหรือหรือว่าผู้ร้ายผิดหรือใครเป็นผู้ร้ายหรือใครหรือสรุปแล้วเป็นยังไงต้องคิดเอง นะครับ นะก็ผมบอกแค่นี้พยานหลักฐานต่างๆในมือถือเนี่ย นะครับนะ ตำรวจเขาดูดไปหมดแล้วอยู่ในสำนวนแค่นี้ส่วนจะมีใหม่หรือเก่าผมไม่รู้ นะครับเข้าใจนะเพราะฉะนั้นอย่าไปผูกขาดความถูกต้อง และบอกเลยนะโซเชียลนะครับข่าวปลอม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราดูดูทั้งหลายเนี่ยข่าวปลอมข่าวเท็จ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับข่าวคือ ตามหลักนิเทศศาสตร์เนี่ยข่าวคืออะไรครับ นะ เกิดอะไรเกิดขึ้นใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรอันนี้เรียกว่าข่าว ไอ้ที่บอกว่าเออนะมโนว่าแบบนั้นเป็นแบบนี้คนนี้ไปเชื่อมโยงกับคนนั้นคนนี้อันนี้คือข่าวปลอมมันไม่ใช่ข่าวมันเป็นเรื่องการมโนการสร้างตัวละครขึ้นมาทุกวันทุกวันทุกวันเพื่อให้มันมีเรตติ้งอันนี้เขาเรียกว่า fake news อ่าคนนั้นเป็นอย่างนี้คนนี้สร้างอะไรก็แล้วแต่ถ้าไปสร้างตัวละครขึ้นมาเรื่อยๆมันไม่ใช่ข่าว ข่าวคือเกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูคำนิยามนะ อืมนะครับเดี๋ยวให้ดูนะว่าข่าวนี่มันคืออะไร นะครับอืมเดี๋ยวจะให้ดูนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ฝากฝากกันไว้อืมเดี๋ยวก่อนนะอืม นะครับนะองค์ประกอบของข่าว นะครับเดี๋ยวให้ดูนะ พี่น้องประชาชนจะได้รู้ว่าเออนะเนี่ยองค์ประกอบของข่าวนะฮะตามหลักทฤษฎี นะครับตามหลักทฤษฎีนะนะครับหนึ่ง ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ ทำไมอย่างไร นะนะครับมีแค่นี้ครับองค์ประกอบของข่าวนะเพราะฉะนั้น นอกจากนี้ไม่ใช่ข่าว นะเราไปฟังรายการวิเคราะห์ข่าวอย่างรายการของอาจารย์เองเนี่ย นะเราเอาข่าวมาพูดแต่ข่าวก็จะบอกว่ามันมีเหตุการณ์อะไรขึ้นเช่นปูอัดถูกกล่าวหา ว่าล่วงละเมิดมาตราสองเจ็ดหกศาลออกหมายจับแล้วเนี่ยเนี่ยอันนี้อันนี้คือนะข่าว นะมีคำว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ทำไมอย่างไรครบห้าอย่าง นี่องค์ประกอบของข่าวนี่ตามทฤษฎีแล้วนี่ผมเปิดตำราเลยนะ นะครับเนี่ยตำรานะครับ นะวิชาว่าด้วยการผลิตรายการข่าวเพื่อสื่อดิจิตอลและสตรีมมิ่งมีเดีย นะครับโดยอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับได้ได้ทำไว้นี่นะครับก็คือมีแค่นี้ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ทำไมอย่างไรจบมีแค่นี้ เนื้อข่าวส่วนมีคนบอกอ่าปูปูอัดทำผิดแล้วปูอัดทำผิดซ้ำซากอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้เขาเรียกว่าไม่ใช่ข่าวฮะ เขาเรียกว่าความเห็น นะครับนะอันนี้คือทฤษฎีนะเพราะฉะนั้นเวลาเราดูข่าวมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนั่นแหละแค่นั้นนอกนั้นก็มโนแบบนั้นแบบนี้มันเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ข่าว ต่างหากแยก นะครับก็มโนกันไปอย่างนั้นงี้อันนี้ไม่เกี่ยวนะต้องแยกนะครับ